เพิ่งโสดทั้งคู่ ปราง ปั้นจั่น คนแห่เชียร์ ชุดเหมือนกัน จิ้นหนักมาก เรียกได้ว่าก็เพราะว่าโสดด้วยกันทั้งคู่สำหรับคู่จิ้นในละครอย่างปราง กัญญ์ณรัณและหนุ่มปั้นจั่นปรมะ หลังจากเห็นเคมีของทั้งคู่ที่ดูเข้ากัน ตั้งแต่เล่นละครด้วยกัน คนก็เลยอินจิ้นออกมานอกจอด้วย แม้ทั้งคู่จะบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกันเท่านั้นโดยล่าสุดปราง กัญญ์ณรัณก็ได้โพสต์รูปคู่ปั้นจั่นลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าสายลับลิปกลอสแฮชแท็กจะมาแต่งตัวเหมือนกันไปอีก ส่วนหนุ่มปั้นจั่นก็ลงรูปช็อตคู่น่ารักลงอินสตาแกรมเช่นกัน พร้อมกับแคปชั่นว่าน้องรัก รักมาก และปรางก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อท้ายด้วยว่ารักหนูให้มากซึ่งต้องบอกว่าปรางปั้นจั่นถ่ายรูปด้วยกันมีความน่ารักเป็นธรรมชาติกันทั้งคู่ เห็นถึงความสนิทของทั้งคู่ แถมยังบังเอิญแต่งตัวใส่เสื้อสีขาว และกางเกงยีนเหมือนกันไปอีก แม้สถานะของทั้งคู่เป็นแค่พี่น้อง แต่ใต้โพสต์ของทั้งคู่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันเยอะมาก เช่นอะไรยังไงซิ โสดทั้งคู่ อุ๊ยมาแน่ เชียร์ สวยหล่อน่ารักมากค่ะ เชียร์ค่ะ จิ้นดีกว่า แม่หญิงจันวาดพ่อขุนเรืองโสดทั้งคู่ จิ้นจิ้น โอเค คือเชียร์มากให้เป็นคู่จริง ขอจิ้นได้ไหมคะ หน้าเหมือนกันมาก รอมานานมากคู่นี้ จิ้นเลย ได้อยู่นะคะ เอาแล้ว